รถมาส่งของ มาลุ้นกันว่า มีอะไรมาเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า อุ้ยลุ้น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 เอาจักรยานออกไหมนี่ เอาจักรยานสีชมพูออกหรือเปล่า อ๋อ ของป้าแตน อ๋อ มาเดี๋ยวเปิดประตูให้ เออเอาจักรยานสีชมพูออกนะคะ โอ้ คิดว่ามาเป็นคันรถคิดว่าเป็นของเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี ฮะ
ดูข้าวป้าพอเกี่ยวหรือยัง
อ๋อจิมาเกี่ยวข้าวซอยบ่
ว้ามาเบิ่งกันซื้อเพราะว่านี่
อ๋อ มาเบิ่งซื่อ
นี่เกี่ยวแล้วเมื่อคืนนี่
ๆฮะ
ของที่เกี่ยวแล้วไง 15 ไร่เมื่อคืนเนี่ย
แล้วละบ่ แล้วละบ่
เสร็จแล้ว
ได้ข้าวหลายบ่
บงฮูคือกันให้น้องไปตาให้ก็ได้อาจจะได้หลายอุ้มอยู่มั้งคะ
อ๋อ
ก็ได้อัน ไม้อันที่ว่าอันอยู่อันข้ออ้วนอะ
มาค่ะ เราจะมา เอาปลาไปลงไว้ในบ่อในสระนะคะ เพราะว่าน้ำแห้งจนเห็นตัวปลาแล้วนะคะนู่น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 โอ้โห เห็นตัวปลาแล้วค่ะไป ว่าจะไม่เล่นโคลนอีกแล้วนะ FC ก็อดใจไม่ไหวเนาะ ว่าจะไม่เล่นโคลนว่าจะไม่ลง ตมอีกแล้วนะ โอ้ยเอาข้าวออกก่อนเด้อคุณนะข้าวนี่ ข้าวกระโต๊ะขี้ตมหมดละ
โอ้ไกลแล้วเดี๋ยวก็จะพอเกี่ยวแล้วเนาะไม่ได้
โอ้ยยุบยุบยุบ
โอ้ยเอาบูทยาวไม่ได้แล้วไม่ได้
บูทยาวก็จม
จมเหรอ ป้าข้าวมันจะพอเกี่ยวแล้วนะ
ข้าวมันจะพอเกี่ยวแล้วข้าวมันล้มอุ้ยเดี๋ยวเอาขอนไม้มาดีกว่า
2-3 วัน
เดี๋ยวขอที่จมมิ่งมิ่งมิ่ง2-3 วันบ่2-3 มื้อมันบ่
ใช่แล้วถ้า อาทิตย์หนึ่งก็
มันจะสุกเกินบ่
รอ ไม่ก็รออันที่มันพอดีเลยเพราะว่ามันไม่เยอะได้เยอะ
อ๋อ โอ้ยจมลงมุมหมวบวาบเลยพี่น้องเอ้ย เอาขอนใหม่มาให้แน่
มันไม่ถึงอาทิตย์หรอก
อ๋อมันสุกไว้เนาะ
แต่ว่าถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่เพราะว่าเราเกี่ยวแค่วันเดียว
อ๋อ
ก็เสร็จแล้วนะ
เออ
ให้มันแก่เต็มที่ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้ข้าวสวย
เราจะตักแบบนี้นะ FC โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้
เยอะไหม
ยดีขี้ต้มแต่คอยเบิด
ไปทำมัน
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ปลาเข็งปลาเข็ง หือปลาเขาใหญ่ โอ้โห ดีขี้ต้มใส่คอยเบิดล่ะ เออโอ้ยสิตกขี้ต้มแล้วเนาะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ที่ตก
แห้งดี
โอ้อันนี้กลับก่อนละค่ะนี่ไปทำงานแล้ว
จ้า
แวะมาเบิ่งข้าวประดาพ่อเกี่ยวแล้วบ่
จ้า เดี๋ยวมาเกี่ยวเดี๋ยวมา
อัน ถ้าเกี่ยวจังเอิญนะนี่จะมาเกี่ยวซอยดิส่งในบ้านมาเกี่ยวซอยให้มันแล้ว
มาเกี่ยว มาเกี่ยวซอยเดียวมือเดียวแล้ว
อัน เดี๋ยวว่านิดว่าจักป้าว่าจังไดนะแต่ว่านิดว่าให้มันแก่ค่ะๆแล้วก็เฮาเกี่ยวมือเดียวแล้วไง เพราะว่าอันที่คนเขาเกี่ยวนั่นเพราะว่าเขาเจ้าแบบว่าเขาเจ้ายังเกี่ยวบ่ทันมันบอกเขาเจ้าก็เริ่มเกี่ยวแต่ว่าอันนี้เฮาหลายคนอยู่
ของห้าหลายคนเกี่ยวมือเดียวก็แล้ว
ให้มันสุกก็คักยังเกี่ยวมันเนาะ ไปละไปละทำงานก่อนนะคะ
จ้าจ้าจ้า โอ้ยสิ
เดี๋ยวตอนเย็นถ้านี่ว่างนี่จะแวะมานะคะ
จ้าสิไม่ได้ตกขี้ตมบ่นอน
เพราะว่าเราไม่มาไม่ได้ <laughs> คิดฮอดประดาไง
ปลาข้อน้อย เอา ใส่แล้วบัดนี้ โอ้ย ว่าสิบ่เล่นขี้ตม ก็เล่นคือเก่า ใส่ละ นี่ ปลาเข็งหน่อย เอาไปลงไว้ในสระ ให้มันใหญ่นี่ โอ้ย ไปหาขอนใหม่มาอีกก้อนมันสิจม นี่จะเอาอันไหนเนาะ เอาอันใหญ่ๆมันจะได้ไม่จม เพราะเอาอันน้อยมันจมได้พี่น้องเอ้ย เอาอันใหญ่ไปดีกว่ามันจะได้ไม่จม ก็ไม่อยากเล่นขี้ตมแต่ว่าก็เต็มหมดแล้ว ว่าไม่อยากเล่นขี้ตมแต่ก็เต็มหมดแล้วนะ เน่ นี่ ไหนบ่ อุ้ยตัวใหญ่นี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 ่ นั่น ปาดดิขี้ตมใส่ข่อยเบิดล่ะ นี่ ปลาน้อยน่ะ อะไรนะ งูก็มามุดกินหมดแล้ว โอ้ยนี่นี่ ได้อยู่เด้อพี่น้อง ได้ปลาเข็งอยู่เด้อ เฮ้ยบ่อนอยู่นี่ เอ้าบ่อนอยู่นี่ นั่น นั่น ไม่ต้องเอาหวิงมาสอนเอาเลยนี่ โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้โต๊ะขี้ตมบาดนี่ละ ปลาข้อหน่อย ไปลงไว้ในบ่อ ไหนล่ะ อ้าวไปที่เหลือแล้ว ปลาเล็กปลาน้อย กุ้งกั้งก็หมดแล้ว นกเก็บกินหมดแล้ว มาเร็ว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  จะพาไปอยู่ที่ใหม่นี่ โอ้ย มันจับไม่ได้นะ FC มันติดขี้ตมหมดแล้ว มันน้อยเกินไป มันโตน้อยเกินไป มันจับไม่ได้ มันตัวเล็กเกินไป มันก็เลยจับไม่ได้ เอาเท่าที่จับได้นี่แหละ ติดขี้โคลน ไหนหมดหรือยัง หมดหรือยัง พอเราหาไม่เจอแล้วนี่ เจอแล้วนี่ ไม่เล่นขี้วัวก็มาเล่นขี้ตม ไหนล่ะ ไปหลบอยู่ไหนหมดอุ้ยแต่ก่อนนะ ปลาหมอปลาเข็งนี่เยอะมากเลย ตอนที่อยู่ครัวเก่านะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เจอปลาข้อน้อย อ้าว อ้าวหลุดมือ อุ้ยเจอปลาเข็งหนึ่งตัว เจอแล้วตัวใหญ่ นี่ แต่ก็ไม่ใหญ่พอ ใหญ่น้อยๆ วันนั้นที่ชาวบ้านเขาไปเอามานะ โอ้ยเต็มถุงพายเลยนะ เขาบอกว่าเอาไปเลย เอาไปปิ้งเลย แต่ว่ามันตัวเล็ก มันยังไม่พอปิ้ง มันตัวน้อย เฮ้ย เฮ้ย นี่เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ FC ช่วยเท่าที่ช่วยได้นี่แหละ เอาเท่าที่จับได้นี่แหละ ไม่มีละ ไม่มีละ หมดละ โอ้ พอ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  ก็ได้หลายตัวอยู่นะ ไป เอาไปลงไว้ใน สระน้ำ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ ขี้ตม ปลาดีดขี้ตมใส่ ปลามันดีด ไม่รู้แหละ หมดหรือไม่หมดก็ไม่รู้ ไป เอาไปลง สระน้ำ มาถึงวังใหม่แล้วนะคะ เจ้าปลาน้อย นี่ นี่ เห็นไหม ปลาหมอ ปลาเข็ง ไปสู่วังใหม่ มีปลาช่อนตัวเล็กด้วยนะ อุ้ย เพื่อนใหม่มาทักทายแล้ว นั่น เพื่อนใหม่มาทักทาย โอ้ ปลาค่อน้อย วิ ดีใจได้เจอน้ำวังใหม่แล้ว ไปขยายพันธุ์ ปลาช่อน ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย น้ำมันขุ่นเนาะ น้ำมันขุ่นมันก็เลยหาไม่เจอนะ FC มันไปแล้วนั่น นั่น ยังอยู่ ยังอยู่ ยังไม่คุ้นเคยกับน้ำใหม่ เอ้า กบ โอ้ ยังอยู่นะ FC ยังไม่ไป ไปแล้ว นี่ กำลังจะไป ไหนดูสิ ไหนดูสิ โอ้ ยังอยู่ โอ้ ยังอยู่ด้วยเนี่ย นี่ โอ้ กำลังจะไป โอ้ย น้ำมันขุ่นแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะมาลอยกระทงกันที่นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นั่นไงปลาช่อน ไปแล้ว